วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครราชมงคลพระนครมหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบูรณาการเช่นเคยมาพบกับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะกับเรื่องราวนะเรื่องเล่านะเด็ดๆทั้งนั้นนะในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหลายต่อหลายตอนนะครับทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับก็ยังคงต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะแล้วก็ต่อมาจากปีที่แล้ว <laughs> ปีที่ผ่านมานี้เองนะกับเรื่องราวของสิบยอดข่าววิทยาศาสตร์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า นะซึ่งนำเสนอไปแล้วหกข่าวจากสิบนะครับนำเสนอไปหกแล้วนะข่าวนี้จะเป็นข่าวที่เจ็ดนะวันนี้ก็ยังคงนำเสนอหนึ่งตอนด้วยกันแต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันให้ดีในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับนะวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ครับเดินหน้าส่งเสริมเกษตรสีเขียวมุ่งสู่การผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันให้ดีในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับนะเรื่องราวของหุ่นยนต์อีกแล้วนะครับนะตอนที่ผ่านมาก็มืออ่ามือของมือจับหุ่นยนต์นะอันนี้ก็มาเป็นหุ่นยนต์บ้างนะตอนนี้ก็เป็นเรื่องของหุ่นยนต์ครับเป็นหุ่นยนต์ Scan and Go ครับนักซ่อมอัจฉริยะใช้ เอ ไอ ตรวจจับความเสียหายนะไม่น่าเชื่อดีนี้ เอ ไอ นะเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามามีบทบาทเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับบางทีมาแทนคนนะมาแทนคนได้หนึ่งคนสองคนหลายๆคนเลยก็เป็นไปได้นะน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับน่าสนใจแล้วก็น่ากลัวเลยนะเรื่องราวของ เอ ไอ นะอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันที่ดีในช่วงของวิสถานโลกกันว่าเขาจะมีวิธีการอย่างไรเนาะใช้ เอ ไอ ตรวจจับความเสียหายนะครับสำหรับหุ่นยนต์ Scan and Go นะแต่ว่าช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วินาหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่งครับในช่วงวินาหนึ่งอย่างที่บอกครับว่ายังต่อเนื่องนะอยู่นะต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะปีที่แล้วนะมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนที่ผ่านมาก็ยังคงนำเสนอกันนะครับกับเรื่องราวของสิบยอดข่าววิทยาศาสตร์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า นะซึ่งอย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการว่านำเสนอกันไปแล้วหกข่าวด้วยกันนะครับข่าวต่อไปนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวของข่าวระดับโลกนะครับเป็นข่าวที่เจ็ดครับคุณผู้ฟังกับเรื่องราวของยีนบำบัดช่วยเด็กตาบอดให้เห็นได้นะผมไม่แน่ใจว่าเคยได้นำเสนอไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่นะพลิกวงการอยู่เหมือนกันนะใช้ยีนบำบัดช่วยเด็กตาบอดให้เห็นได้นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับปีที่ผ่านมานี้เองคณะนักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนนะครับหรือว่า ยู ซี แอล นะตีพิมพ์ในวารสาร Lan อ่า Lancet นะครับท่านผิดขออภัยนะรายงานความสำเร็จในการทำยีนบำบัดวิธีใหม่ช่วยให้เด็กสี่คนซึ่งเกิดมากับความผิดปกติของยีนในตาชนิดรุนแรงทำให้มองไม่เห็นนะครับสามารถมองเห็นได้เป็นครั้งแรกครับคณะนักวิทยาศาสตร์ที่ ยู ซี แอล และโรงพยาบาลตามัวนะตามัวฟิลส์นะครับนะอ่านไม่ผิดนะครับโรงพยาบาลตามัวฟิลส์นะครับใช้วิธีการทำยีนนะครับใช้วิธีการทำยีนบำบัดแบบใหม่กับเด็กสี่คนที่มีความผิดปกติของตาชนิดรุนแรงตั้งแต่เกิดสาเหตุจากความผิดปกติของยีนทำให้ระบบการมองเห็นของตามีปัญหานะครับก็คือตาของเด็กจะรับรู้ได้เฉพาะความสว่างกับความมืดเท่านั้นนะก่อนรับการบำบัดครับเด็กทั้งสี่คนซึ่งมีอายุระหว่างหนึ่งขวบจนถึง สองจุดแปด ปีนะได้รับการวินิจฉัยว่าตาบอดครับจากสาเหตุความผิดปกติของยีนชื่อ เอ พี ไอ แอล นะทำให้จอประสาทตาเรตินาเสื่อมนะครับวิธีการบำบัดที่คณะนักวิทยาศาสตร์ใช้เลยนะก็คือการอาศัยไวรัสเป็นเวกเตอร์ครับนำยีนใหม่ที่ปกติเข้าไปทำงานแทนยีนผิดปกติที่เรตินาโดยการฉีดก๊อปปี้ยีน เอ พี แอล วัน นะหรือ เอ พี แอล หนึ่ง นะครับอ่านอ่านง่ายๆนะที่ปกติเข้าไปในเรตินาโดยตรงเป็นวิธีการที่พัฒนาขึ้นมาโดยคณะนักวิทยาศาสตร์ที่ ยู ซี แอล เอ นะ อ่า ยู ซี แอล เอ นะและโรงพยาบาลตามัวฟิลนะแล้วก็ทดลองใช้เป็นครั้งแรกกับเด็กสี่คนนี้นะครับเพื่อวัตถุประสงค์สำหรับการประเมินผลครับคณะนักวิทยาศาสตร์จึงทำยีนบำบัดกับตาเพียงข้างเดียวของเด็กทั้งสี่คนข้อมูลเกี่ยวกับเด็กและการทำยีนบำบัดของเด็กสี่คนเป็นดังต่อไปนี้นะเป็นดังนี้นะครับเด็กคนแรกเลยนะเป็น เด็กผู้หญิงนะครับเริ่มต้นการบำบัดขณะมีมีอายุ สองจุดหก ปีสรุปผลหลังการทำยีนบำบัดเป็นเวลา สี่จุดหนึ่ง ปีด้วยกันนะครับเด็กคนที่สองเป็นนะเด็กผู้หญิงนะครับเริ่มต้นการบำบัดขณะมีอายุหนึ่งขวบครับสรุปผลหลังการบำบัดเป็นเวลา สามจุดสี่ ปีครับเด็กคนที่สามเป็นนะเด็กผู้ชายนะเริ่มต้นการบำบัดขณะมีอายุหนึ่งขวบครับสรุปผลการหลังการบำบัดเป็นระยะเวลาสามปีครึ่งนะครับแล้วก็เด็กคนที่สี่เนี่ยเป็น เด็กผู้ชายนะเช่นเดียวกันนะครับเริ่มต้นการบำบัดขณะมีอายุ สองจุดหนึ่ง ปีสรุปผลการบำบัดเป็นเวลาสองปีด้วยกันนะครับซึ่งสรุปผลการทำยีนบำบัดของเด็กทั้งสี่คนเนี่ยพบว่าตาข้างที่ได้รับการบำบัดสามารถมองเห็นได้จริงครับและมีผลต่อคุณภาพชีวิตของเด็กทั้งสี่คนอย่างชัดเจนเลยนะส่วนตาอีกข้างของเด็กทั้งสี่คนที่ไม่ได้รับการบำบัดพบว่าสภาพการมองเห็นก็เสื่อมลงตามสภาพนะและมีแนวโน้มจะบอดสนิทถ้าไม่ได้รับการบำบัดนะครับคณะนักวิทยาศาสตร์สรุปผลรวบยอดนะว่าวิธีการทำยีนบำบัดของคณะได้ผลตามความคาดหวังนะครับนับเป็นอีกก้าวหนึ่งเพิ่มวิธีใหม่ของการทำยีนบำบัดรักษาความผิดปกติของจอภาพตาจากพันธุกรรมนี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่านะแค่ยีนบำบัดเนี่ยก็สามารถช่วยเด็กตาบอดให้กลับมามองเห็นได้นะครับนะมองเห็นเขาเรียกว่ากลับมามีความหวังนะกลับมามองเห็นได้แล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสที่ใช้ชีวิตได้แทบจะปกติกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอีกตาอีกข้างหนึ่งของเด็กทดลองทั้งสี่นะก็จะได้ได้รับการบำบัดด้วยหรือเปล่านี่ก็ไม่ได้บอกไว้นะนะก็ลองนะครับติดตามดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรผมไม่แน่ใจเพราะว่านะข่าวนี้นะเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับนะถึงตอนนี้อัปเดตเป็นอย่างไรนะก็ลองแชร์กันเข้ามาได้นะครับนะแต่ว่านี่คือนะต้องบอกว่านี่คือสุดยอดนะจากสิบยอดข่าววิทยาศาสตร์แห่งปีเลยล่ะนะก็เรียกว่าสถานวงการกันเลยทีเดียวนะวงการทางด้านเกี่ยวกับเขาเรียกว่า ทางด้านจักษุเนี่ยแหละเกี่ยวกับทางตาเลยนะครับหมอตานะที่สามารถใช้ยีนบำบัดเนี่ยช่วยเด็กตาบอดให้กลับมามองเห็นได้นะครับนี่คือหนึ่งในสิบยอดข่าววิทยาศาสตร์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า นะซึ่งวันนี้นำเสนอกันเป็นข่าวที่เจ็ดแล้วนะครับนะเหลืออีกสามข่าวด้วยกันนะก็คือหนึ่งข่าวเนี่ยจะเป็นข่าวระดับโลกนะอย่างที่ได้ นะครับได้บอกไว้นะหนึ่งข่าวจะเป็นข่าวระดับโลกนะอีกหนึ่งข่าวจะเป็นข่าวทั้งระดับโลกและไทยรวมกันนะเป็นหนึ่งข่าวและอีกหนึ่งข่าวก็คือเป็นข่าวการจากไปของนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญระดับโลกในปีที่แล้วนะครับหนึ่งท่านด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าข้อมูลนี้นะครับอ้างอิงจากข้อมูล นะครับของเว็บไซต์ไทย พี บี เอส นะครับก็มีเรื่องราวนี้นะนำมาฝากเป็นประจำกันทุกปีตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับยังคงอยู่ในนะตอนหน้าของวิทย์หน้าหนึ่งก็ยังคงอยู่ในเรื่องของสิบยอดข่าววิทยาศาสตร์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแหละนะแต่จะเป็นอะไรนะต้องไปลุ้นไปติดตามกันต่อนะช่วยลุ้นกันหน่อย <laughs> นะครับนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับนะเรื่องราวของเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ครับเดินหน้าส่งเสริมเกษตรสีเขียวมุ่งสู่การผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ก็ว่า RMUTP Live แล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังนะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สามารถคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยช่วงนี้ครับเรื่องราวของเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ครับเดินหน้าส่งเสริมเกษตรสีเขียวครับมุ่งสู่การผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาครับณโรงแรมเดอะสิตาปรินเซสบุรีรัมย์ครับนางสาวนิกรสมมุ่งเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานเปิดการอบรมพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรรุ่นที่หนึ่งครับภายใต้โครงการส่งเสริมการผลิตการแปรรูปและการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยโดยมีนายเฉลิมพลกุประดิษฐ์หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตพร้อมคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์นางรัตยาพวงแก้วครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์และเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเกษตรยั่งยืนให้แก่นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรครับการอบรมครั้งนี้ครับมีเป้าหมายชัดเจนในการปรับทิศทางการส่งเสริมการเกษตรของจังหวัดจากรูปแบบดั้งเดิมที่พึ่งพาสารเคมีและการเผาวัสดุเหลือใช้ไปสู่การผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งจะช่วยลดปัญหาดินเสื่อมโทรมน้ำปนเปื้อนสารพิษและมลพิษทางอากาศหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะที่กระทบต่อสุขภาพของทั้งเกษตรกรและผู้บริโภคครับการเปลี่ยนผ่านสู่เกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ไม่เพียงแต่ฟื้นฟูระบบนิเวศในนาข้าวให้กลับมาสมบูรณ์แต่ยังสร้างความมั่นคงทางอาหารและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันในตลาดสากลที่ให้ความสำคัญกับสินค้าคาร์บอน Neutral นะและสินค้าที่เป็นมิตรต่อโลกครับการอบรมมุ่งเน้นการสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเกษตรสีเขียวเพื่อเป็นทั้งวิทยากรและที่ปรึกษาแก่เกษตรกรโดยมีเนื้อหาสำคัญครับประกอบด้วยการบริหารจัดการดินและน้ำอย่างยั่งยืนการใช้นะแหนแดงทดแทนปุ๋ยเคมีครับแล้วก็การใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังแทนการเผาเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมจะนำความรู้ไปถ่ายทอดสู่เกษตรกรเป้าหมายกว่า หกร้อยห้าสิบ รายในพื้นที่ สามสิบห้า กลุ่มเกษตรกรทั่วจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะการขับเคลื่อนครั้งนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของจังหวัดบุรีรัมย์ในการเป็นต้นแบบด้านการเกษตรที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งไม่เพียงช่วยลดผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ยังสร้างโอกาสใหม่ให้สินค้าเกษตรไทยก้าวสู่ตลาดโลกในฐานะสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ที่ใส่ใจโลกและสุขภาพครับอ่ะก็ นะถือว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของนะทางด้านการเกษตรก็ปรับให้เป็นเกษตรสีเขียวกันเยอะแยะมากมายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการ ลดภาวะโลกร้อนลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับก็ดูว่าเป็นผลพลอยได้ที่ดีเลยทีเดียวนะครับนะหลายที่ก็หลายที่ที่เป็นพื้นที่ทางการเกษตรกรรมเนี่ยก็นะ รณรงค์ให้ ทำให้อยู่ในรูปของเกษตรสีเขียวเนี่ยเยอะแยะมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับก็เอาใจช่วยนะกับทุกๆพื้นที่ครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวจากเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ครับเดินหน้าส่งเสริมเกษตรสีเขียวมุ่งสู่การผลิต ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าวิสนาโลกครับ นาวิสนาโลกเรื่องราวของหุ่นยนต์ Scan and Go ครับนักซ่อมอัจฉริยะใช้ เอ ไอ ตรวจจับความเสียหายครับเนี่ยเขาใช้ อย่างไรเนาะนะเดี๋ยวนี้ เอ ไอ ก็มาเกี่ยวข้องหลายต่อหลายด้านเลยนะครับนะคราวนี้ก็มาใช้ เอ ไอ เนี่ยตรวจจับความเสียหายสำหรับหุ่นยนต์เอ่อ Scan and Go นักซ่อมอัจฉริยะนะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับวิสนาโลกครับ ช่วงวิสถานโลก วิสนาโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะวิสนาโลกครับนะเรื่องราวนะครับของหุ่นยนต์ Scan and Go นะช่างซ่อมอัจฉริยะครับใช้ระบบ เอ ไอ นะช่วยตรวจจับความเสียหายและช่วยซ่อมแซมได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งได้ขณะนี้ได้มีการเปิดตัวในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบหก ซึ่งนะณขณะนี้จัดอยู่นะในในขณะนี้เลยนะครับเห็นว่าจัดเมื่อวัน จัดตั้งแต่วันที่ หก มกราคมที่ผ่านมานะแล้วก็งานจะมีไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคมก็ช่วงเวลานี้เลยแหละนะครับ อุตสาหกรรมการซ่อมบำรุงวัสดุโครงสร้างขนาดใหญ่กำลังจะถูกปฏิวัตินะเมื่อบริษัทผู้ผลิตเครื่องมือและเครื่องจักรอุตสาหกรรมชั้นนำจากเกาหลีใต้ครับ นะได้เปิดตัวตอนนี้เปิดตัวแล้วนะเปิดตัว Scan and Go เอ ไอ Robotics Solution ในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบหก ที่ลาสเวกัสครับหุ่นยนต์ตัวนี้ใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ครับในการตรวจจับความเสียหายและดำเนินการซ่อมแซมได้อย่างแม่นยำครับความก้าวหน้าครั้งสำคัญนี้ครับได้รับการยืนยันด้วยรางวัล Best of Innovation ในหมวดระบบปัญญาประดิษฐ์นะหรือ เอ ไอ ครับซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดจากเวที ซี อี เอส Innovation Awards สองพันยี่สิบหก ที่มอบให้กับเทคโนโลยีที่มีนวัตกรรมโดดเด่นครับหุ่นยนต์ Scan and Go พัฒนาโดยบริษัท Doosan Robotics นะจากเกาหลีใต้เป็นระบบหุ่นยนต์ เอ ไอ ไร้คนควบคุมระบบแรกของโลกนะที่มีความเชี่ยวชาญในการจัดการงานซ่อมแซมวัสดุคอมโพสิตขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นวัสดุสำคัญที่ใช้ในโครงสร้างที่มีมูลค่าสูงอย่างเช่นอากาศยานหรือกังหันลมโดยหัวใจสำคัญของหุ่นยนต์ตัวนี้ครับก็คือการรวมเทคโนโลยีขั้นสูงเข้าไว้ด้วยกันโดย ได้ใช้เทคโนโลยีนะ Vision Sensor Technology นะร่วมกับการสแกนสามมิตินะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลพื้นผิวของโครงสร้างอย่างละเอียดและการประมวลผลด้วยอัลกอริทึมที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซึ่งทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับเพื่อระบุตำแหน่งประเภทและขนาดของความเสียหายได้โดยอัตโนมัติครับงานวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังหุ่นยนต์นักซ่อมนี้นะอ้างอิงจากองค์ความรู้ด้านหุ่นยนต์อุตสาหกรรมระบบอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์เชิงประยุกต์โดยบริษัทผู้ผลิตจากเกาหลีใต้ครับซึ่งทำธุรกิจพัฒนาโซลูชันสำหรับภาคอุตสาหกรรมนะและโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ระดับโลกได้สาธิตแนวคิดของระบบที่ผสานกับผสานการรับรู้สภาพแวดล้อมการวิเคราะห์ข้อมูลและการตัดสินใจอัตโนมัติเพื่อแก้ปัญหาการตรวจสอบและซ่อมบำรุงที่ต้องพึ่งพาแรงงานมนุษย์จำนวนมากและมีความเสี่ยงสูงในพื้นที่ทำงานจริงหัวใจสำคัญของแนวคิด Scan and Go นะครับคือการใช้เซ็นเซอร์หลายประเภทนะร่วมกับระบบมองเห็นด้วยคอมพิวเตอร์และอัลกอริทึม เอ ไอ เพื่อสแกนพื้นที่ทำงานตรวจจับความผิดปกติของเครื่องจักรโครงสร้างหรือชิ้นส่วนต่างๆแบบเรียลไทม์หุ่นยนต์สามารถประเมินระดับความเสียหายแยกแยะปัญหาที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนออกจากการสึกหรอตามปกติและส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบวิเคราะห์กลางโดยอัตโนมัติลดภาระงานซ้ำซ้อนและเพิ่มความแม่นยำในการประเมินสภาพความเสียหายจริงด้วยนะครับ และอีกจุดเด่นหนึ่งเลยของหุ่นยนต์เนี่ยนะก็คือความสามารถในการ เคลื่อนที่และทำงานแบบอิสระในพื้นที่ซับซ้อนครับ หุ่นยนต์ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับระบบอัตโนมัติอื่นๆในไซต์งาน ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือพื้นที่ก่อสร้างโดยใช้ระบบ เอ ไอ เป็นตัวกลางเชื่อมข้อมูล เมื่อพบปัญหาระบบสามารถตัดสินใจได้นะว่าจะดำเนินการแก้ไขเบื้องต้น แจ้งเตือนผู้เชี่ยวชาญหรือส่งข้อมูลไปยังแพลตฟอร์มวางแผนซ่อมบำรุง ช่วยลดเวลาหยุดทำงานของระบบโดยรวมครับ ในมุมของอุตสาหกรรมพลังงานและโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ เทคโนโลยีหุ่นยนต์นักซ่อมถูกมองว่าเป็นกลไกสำคัญในการรองรับการเติบโตของศูนย์ข้อมูล ระบบผลิตพลังงานและโรงงานอัตโนมัติที่ต้องการความเสถียรสูงครับ การตรวจสอบและบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์นะด้วย เอ ไอ นะช่วยลดต้นทุนระยะยาว เพิ่มความต่อเนื่องในการทำงานและลดความเสี่ยงต่อแรงงานในสภาพแวดล้อมที่อันตรายครับ อีกประเด็นสำคัญคือการออกแบบให้หุ่นยนต์ทำงานร่วมกับมนุษย์นะ ไม่ได้เข้ามาแทนที่ทั้งหมดนะ แต่รับหน้าที่งานซ้ำๆนะและงานที่มีความเสี่ยงสูง ขณะที่มนุษย์ยังคงบทบาทในการตัดสินใจเชิงซับซ้อนครับ แนวคิดนี้สะท้อนทิศทางของเทคโนโลยีหุ่นยนต์ยุคใหม่ ที่มุ่งเน้นความปลอดภัยความยั่งยืนและการใช้ศักยภาพของมนุษย์ควบคู่กับระบบ เอ ไอ ครับ หุ่นยนต์ช่างซ่อม Scan and Go เป็นตัวอย่างของการนำปัญญาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้ ตั้งแต่การตรวจจับความเสียหาย การตัดสินใจอัตโนมัติไปจนถึงการทำงานร่วมกับมนุษย์อย่างปลอดภัยครับนะซึ่ง นะการได้มาเปิดตัวนะในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบหก นะซึ่งจัดอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะไม่เพียงสะท้อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแต่ยังชี้ให้เห็นทิศทางอนาคตของอุตสาหกรรม ที่หุ่นยนต์และ เอ ไอ จะกลายเป็นกลไกหลักในการสร้างความมั่นคง ประสิทธิภาพและความยั่งยืนให้กับโครงสร้างพื้นฐานของสังคมยุคใหม่ด้วยนะครับอ่ะ นะก็ต้องรับมือกันเนาะนะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของ เอ ไอ นะก็มามีบทบาทเยอะมากขึ้นนะครับนะมากขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะแยะเลยนะครับจากเพียงแค่ทฤษฎีตอนนี้เนี่ยมาเป็นเอ่อมาใช้โลกแห่งความเป็นจริงในเยอะแยะเลยนะครับโดยใช้นะ เอ ไอ ก็มาช่วยนะหลายต่อหลายงานเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าถ้า เอ่อถ้าคนเราเนี่ยนะคิด นะต้องคิดให้มันซับซ้อนขึ้นแหละนะครับนะเพราะว่า เอ ไอ ก็ยังจำกัดในเรื่องของความคิดระดับที่มันซับซ้อนนะครับ นะถ้าแค่ความคิดนะครับระดับพื้นฐานเนี่ย เอ ไอ ก็สามารถทำงานได้เองอะไรพวกนี้นะแต่ถ้า ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะอาจจะต้องใช้คนนะคนเราเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับกับ เอ ไอ นะผลักดันนวัตกรรมนะให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับอ่ะก็ นี่คือเรื่องราวของวิสดารโลกกับหุ่นยนต์ Scan and Go นักซ่อมอัจฉริยะนะที่ใช้ เอ ไอ ตรวจจับความเสียหายนั่นเองครับนี่คือวิสดารโลกท้ายรายการครับถ้าคุณผู้ฟังอยากจะติดตามรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะก็อย่าลืมนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live นะเข้ามาแล้วมีหลากหลายรายการให้เลือกติดตามรับชม รับฟังได้คุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปที่รายการนั้นๆคลิปนั้นๆเลยตอนนั้นๆเลยนะครับคลิกเข้าไปแล้วมีหลักเอ่อคลิกเข้าไปแล้วก็ฟังกันได้เลยหรือว่าจะรับชมกันได้เลยนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live ก็มาได้อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับรวมถึงคุณผู้ฟังครับสามารถที่จะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะได้ทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP เอฟ บี ครับนะและหรือนะทางออนไลน์เว็บไซต์ครับ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับมีนะข่าวสารนะครับมีเรื่องราวนะมาให้อัปเดตกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานจากทางคณาจารย์นะหรือเอ่อแล้วก็นักศึกษานะครับรวมถึงกิจกรรม นะที่จัดอยู่ในรั้วราชมงคลพระนครนะก็มีมาให้อัปเดตกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับก็ไปติดตามกันได้ในสองช่องทางนี้นะทั้งทาง Facebook Fanpage RMUTP เอฟ บี นะหรือจะเป็น ที่ออนไลน์ก็ได้นะครับก็เว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และฝากไปถึงน้องๆนักศึกษาราชมงคลพระนครแห่งนี้ครับเรียนที่ไหนก็เรียนได้ครับแต่เรียนที่ราชมงคลพระนครเนี่ยต้องมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่ฝากเป็นกำลังใจเช่นเคยนะกับน้องๆนักศึกษาที่เรียนอยู่ราชมงคลพระนครแห่งนี้หมดเวลาครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้ากับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด